หลังแล้วร้าวลงสะโพกลงขา
อืม
ขาชา
อืม
กระดุกกระดิกไม่ได้เลย1 เดือนเต็มนะที่พี่เป็น คนไข้ติดเตียงเนี่ย4 วัน
4 วันเหรอที่กินไปอะนะ
ใช่ค่ะ ใช่พี่เดินได้แบบ
โอ้
เดินได้แบบ
แบบไม่ปวดแบบเหมือนที่คา
ไม่ปวดเลย
แต่ก่อนนั่งไม่ได้หรอกแต่เดี๋ยวนี้นั่งได้ทั้งวันเพราะพูดตามความจริงนั่นนี่ไม่ได้เท็จไม่ได้อะไรเลย ศีลข้อสี่เนี่ย ไม่เสีย
ครับตอนนี้นอนได้ปกติก่อนนอนก็นอนไม่ได้นั่งก็นั่งไม่ได้
นอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับมันปวดจี๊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 ดก็เหมือนเอาอะไรมาทิ่มในไขสันหลังเราในสันหลังเรานี่แหละครับ
มันวิ่งไปทั่วเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ ออกร้อนเลยแหละครับร้อนถึงปลายเท้าเลยเวลามันปวดแทบน้ำตาไหลเลย
ค่ะว่าเมื่อก่อนนะแม่ปวดขนาดไหนบ้างคะ
ปวดถึงกับต้องใช้ walker เดิน
อืม
จนแบบว่ามันปวดมากมันเดินไม่ได้ต้องนั่งทีนั่งร้องไห้อ่ะไปหาหมอแล้วหมอบอกว่า
อืม
เป็นทั้งหลังทั้งเข่าจะผ่าอันไหนก่อนดี
นี้มาติดตามอาการของพี่ท่านหนึ่งที่เคยเป็นถึงขนาดนอนติดเตียงนะครับเดินไม่ได้นะครับใช้ชีวิตลำบากมากวันนี้หลังจากที่ดูแลด้วยสารอาหารเฉพาะทางไปเพียงแค่1เดือนกับ4วันอาการดีขึ้นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
ที่เป็นหนักๆจริงๆอ่ะคือปวดหลังแล้วร้าวลงสะโพกลงขา
อืม
ขาชา
อืม
กระดุกกระดิกไม่ได้เลย1 เดือนเต็มนะที่พี่เป็น คนไข้ติดเตียงเนี่ย พี่เดินไม่ได้เลย
แกต้องคานเลยนะคานออกเลยนะ
คานเนี่ยพี่คานเนี่ยตามไม้พื้นบ้านเนี่ยพี่คานหนึ่งอยู่1 เดือนหาหมอที่คลินิกเขาก็ฉีดยามาให้เข็มหนึ่งแต่ว่าพอหลังจากที่หาหมอฉีดยามาแล้ว1
อ่า
ชั่วโมง ชั่วโมงต่อไปก็คือ
เป็นเหมือนเดิม
เหมือนเดิมคือให้มา5 หลอดนวดจนหนังถลอกนะคะ
อ๋อเหรอ
ยังไม่หายชาขาเลยค่ะ เนี่ยให้ยานอนหลับมาเป็นกล่องนะคะนอนไม่ได้เลยท่าไหนก็ไม่ได้จะนอนท่านี้ก็ไม่ได้
คือมันปวดเหรอตลอดเวลา
มันปวดตลอดเวลาเลยพี่ต้องกินยาแก้ปวดเนี่ยถึงวันละ 4-5 มื้อเลยนะกินวันแรก คุณเชนแนะนำแฟนพี่บอกว่าให้กินคู่กับยาแก้ปวดใช่ไหมคะ
อ่า
อ่า
คืนนั้นน่ะจะปวด อยู่
อืม
พอรู้สึกว่าเริ่มเบาแล้ว
อืม
ก็ลดยาแก้ปวดลง
วันที่เท่าไหร่นะที่พี่วันบอกว่ากินแล้วดีขึ้นแล้วก็เดินได้แล้วไม่ปวดอ่ะ
สี่คืน4 วัน
สี่วันเหรอที่กินไปอ่ะนะ
ใช่ค่ะ ใช่พี่เดินได้แบบ
โอ้
เดินได้แบบ
แบบไม่ปวดแบบเหมือนที่คานเหมือนครั้งที่แล้วอะนะ
ไม่ปวดเลย ไม่ปวดเลยไม่ได้เป็นหน้ามาให้นะคะ
เออเคยรู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนี่คือครั้งแรกของการมาเจอกัน
ไม่เคยครั้งแรกของการมาเจอกัน
อืมอืม
แต่ว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่า มันดีขึ้นจริง แล้วก็
อืม
มันทำให้การใช้ชีวิตของเราอะ เหมือนปกติเกือบเต็ม 100%
อืมนะ ไหนพี่วันลองยืนให้ดูหน่อยว่าเดินได้จริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไหน
นี่ค่ะ
โอ้โหดีใจด้วยอะพี่วัน
ไหนลองเดินให้ดูเดินลองเดินให้ดูหน่อย
เดินได้ค่ะ
โอ้โห
เดินได้มาก คล่องมากเลยค่ะ แล้วก็วิ่งได้ด้วยนะคะ พี่วันวิ่งออกกำลังกายอยู่
อ๋อตอนนี้วิ่งออกกำลังกายแล้วเหรออ๋อ
ใช่ หลังจากกิน4 วันอะ
4 วันเริ่มเดินได้
4 วันเริ่มเดินได้
มันจะดูโอเวอร์ไปไหมว่าแบบอุ๊ยเป็นติดเตียงมา1 เดือนแล้วก็กินไป4 วันมันเดินได้เลยเหรออะไรเงี้ย
อาจจะเป็นคนตัวเล็กด้วย
อืมอืม
ร่างกายเราฟื้นฟูได้เร็วแต่ว่าพี่วันก็ ยังแบบไม่ยกของหนัก
อ่า
พี่กินชุดแล้วพี่เดินได้เนี่ยพี่กินยังไม่หมดชุดนะ
อืมอืม
พี่เดินได้ พี่เหมือนมีความรู้สึกว่าเราซื้อยา กินแล้วเราเดินได้อะในราคาเท่านี้มันซื้อความเจ็บปวดเราได้
ครับตอนนี้นอนได้ปกติก่อนนอนก็นอนไม่ได้นั่งก็นั่งไม่ได้
นอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับมันปวดจี๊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 ดก็เหมือนเอาอะไรมาทิ่มในไขสันหลังเราในสันหลังเรานี่แหละครับ
มันวิ่งไปทั้งตัวเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ ออกร้อนเลยแหละครับร้อนถึงปลายเท้าเลยเวลามันปวดแทบน้ำตาไหลเลย เริ่มแรกผมก็เริ่มปวดตรงหัวไหล่ ไล่ลงไปตรงสันหลังทั้งสองข้างนี้นะครับ เริ่มไล่ลงไปถึงตอนนี้ถึงบั้นเอว ถึงสะโพกนอนก็นอนไม่ได้ยิ่งปวด ถ้านั่งก็นั่งไม่ได้นั่งก็ปวดแต่นอนตะแคงก็ปวดนอนคว่ำก็ปวด นอนหงายก็ปวดผมเป็นมาอย่างนี้ เกือบจะเข้าปีแล้วครับ9 เดือนยิ่งปวดหนักเข้าปวดหนักเข้าครับ แบบทรมานเลยนั่งก็นั่งไม่ได้คล้ายๆน้ำตาไหลเลยแหละครับเวลามันปวด จะให้แม่บ้านมาเหยียบมาเข็นมาบีบให้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลก็ให้แต่พวก ยาพารายาอะไรให้ บางทีก็ฉีดยาให้ผมครับยาแก้ปวด ก็หายไปแป๊บนึง ก็เริ่มปวดอีกแม่บ้านก็ไปเจอสารอาหารตัวนี้ ก็เลยซื้อมาให้ผมทาน มาทาน2-3 วันแรกยิ่งทานยิ่งปวดนะครับผมบอกแม่บ้านว่าโอ้ยไม่ทานแล้วมันปวด แม่บ้านบอกพยายามทานไปก่อนทานไปก่อน คือคล้ายๆมันจะขับสารขับอะไร ไล่ คล้ายๆว่าไล่เชื้อโรคเราในตัวเราเนี่ยครับออก ยิ่งทานยิ่งปวดผมไม่ทานแล้วหยุดทานแล้ว แม่บ้านก็เลยบังคับให้ผมทานไป3 วัน 4 วันก็ปวดหนักเข้าหนักเข้า พอหลังจากนั้นก็เริ่มทานก็เริ่มหายไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
อาการเริ่มเบา
อาการเบาขึ้นนะครับตอนวันทุกวันเบาขึ้นเยอะผมทานไปหมดไปประมาณสัก ไม่ประมาณนะครับ2 กระปุกนี่แหละครับอย่างมันจะเป็น2 เม็ด อย่างละเม็ดผมทานเช้าเย็นเช้ากลางวันเย็นสามเวลาอัดไปหนักๆเลยก่อนข้าวก่อนทานข้าวครับ ก็รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะครับตอนนี้ผมเริ่มทำงานได้แต่ผมยังไม่กล้ายกของหนักเหมือนเดิม ผมก็ทานไปเรื่อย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 อยู่ครับตลอดทุกวันเลย นะครับตอนนี้นอนได้ปกติก่อนนอนก็นอนไม่ได้นั่งก็นั่งไม่ได้
นอนไม่หลับเลย
นอนไม่หลับมันปวดจี๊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 ดก็เหมือนเอาอะไรมาทิ่มในไขสันหลังเราในสันหลังเรานี่แหละครับ
มันวิ่งไปทั้งตัวเลยใช่ไหมพ่อ
ครับ ออกร้อนเลยแหละครับร้อนถึงปลายเท้าเลยเวลามันปวดแทบน้ำตาไหลเลยล่ะจริงๆเลยครับไม่ใช่ผมแกล้งพูดนะครับอันนี้ผมบอกยอมรับ ผมยอมรับว่าสารอาหารตัวนี้ดีขึ้นเยอะครับ ช่วยชีวิตผมได้นะครับ ผมทานประมาณอาทิตย์กว่าๆรู้สึกเบาขึ้น ทีนี้ผมก็ยังไม่หยุดต่อเนื่องทานต่อเนื่องไปเรื่อยไปเรื่อยครับจนถึงทุกวันเนี่ยผมก็ยังทานอยู่ชุดที่สองเลยผมทานไว้ครับแต่ผมจะไม่หยุดทาน ผมจะทานไปจนกว่ามันจะคล้ายๆมัน แต่ตอนนี้จะหายขาดแล้วล่ะครับไม่ปวดไม่อะไรละขอขอบคุณมากที่มันเจอสารอาหารตัวนี้คือว่าช่วยชีวิตผมได้นะครับ ผมไม่ลืมเลยครับผมจะเล่าให้พี่น้องพวกญาติพี่น้องว่าที่ปวดหลังนะผมมีสารอาหารทานเหมือนผมไหม ลองไปทานดูไหม เขาบอกไม่หายไม่หายแบบผมก็บอกแค่นั้นแหละครับคือ คล้ายๆเราบอกบุญเขานะครับ เขาไม่เชื่อบุญแล้วก็แล้วแต่บุญแต่กรรมใคร
หลวงตาอาการดีขึ้น แต่ก่อนนั่งไม่ได้หรอกแต่เดี๋ยวนี้นั่งได้ทั้งวันเพราะพูดตามความจริงนั่นเนี่ยไม่ได้เท็จไม่ได้อะไรเลย ศีลข้อ4เนี่ย ไม่เสีย หมอเขาบอกว่าเป็น เส้นประสาททับสันหลังอะไรเนี่ยนะเพราะว่าต้องผ่าจากกระดูกใหม่
อ่า กระดูก ค่ะ
ตัวเองจะเป็นต่างๆก็เลยตัดสินใจไม่ผ่า ก็อยู่มาอยู่มาทำงานไม่ไหวมันหนักขึ้นหนักขึ้นมันปวดที่เอวแล้วก็ปวดลงไปสะโพกปวดลงไปที่ขา ก็จนมาเจอหลานขายยาชนิดนี้แหละ ที่แรกก็ไม่กล้าซื้อไม่กล้ากิน หลานก็มาถวายฟรีอะไรก็เลย ทดลองกินดูเผื่อ เป็นบุญเป็นวาสนาอะไรอาจจะได้เจอยาดีอาจจะได้หาย ก็กินบ้างไม่กินบ้างเป็น2 วันกินที3 วันกินทีนะแต่ก็ไปมาก็หมด พอกับชุดที่3นี่กินจะหมดแล้วแหละมารู้สึกว่าเดินเบาขึ้น เดินเบาขึ้นเหมือนเราเดินลง เนินลงอะไรก็เลยได้สั่งมากินอีก ชุดนี้เป็นชุดที่4หลานก็เลยได้เอามาให้ยังอีก 100% อีกคิดว่าเป็น 90% ก็แล้วกันนะเพราะว่านั่งได้ทั้งวันเลย
อ๋อแต่ก่อนคือนั่งไม่ได้ใช่ไหมคะหลวงตา
ก็ไม่ได้แต่ก่อนนั่งไม่ได้
อ๋อ
และ
นั่งงานไม่ได้
เดินรอบบ้านเนี่ยก็โอ้จะถึงวัดไหมเนาะเนี่ย
<laughs>
แต่เดี๋ยวนี้ลืมไปเลยมาถึงวัดยังลืมเลยว่ามันอาการปวดเนี่ยแนะนำเหมือนกันแหละ ถ้ามีใครเป็นหรือว่าอาการหมอนรองทับกระดูกเนี่ยนะ ก็ลองกินดูนะอย่าอันนี้ไม่ได้ใช่ว่า ช่วยโฆษณามีรายได้อะไรนะคือ พูดไปตามความจริง
จ้า
เป็นยังไงบ้างคุณแม่เล่าให้หนูฟังหน่อยค่ะว่าเมื่อก่อนนะแม่ปวดขนาดไหนบ้างคะ
ปวดถึงกับต้องใช้ walker เดิน
อืม
จนแบบว่ามันปวดมากมันเดินไม่ได้ต้องนั่งทิ้งนั่งร้องไห้อะไปหาหมอแล้วหมอบอกว่า
อืม
เป็นทั้งหลังทั้งเข่าจะผ่าอันไหนก่อนดี
โอ้ก็คือคุณหมอแบบนัดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนที่แม่ปวดเนี่ยแม่เป็นมานานแค่ไหนตอนนั้นอ่ะ
มาร่วม6 ถึง 7 เดือน
อ๋อถามแม่นิดนึงว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเจอสารสกัดเนี่ยแม่รักษาแบบไหนอยู่คะ
หาหมออย่างเดียวกินยาแก้ปวด
กินยาหา ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่เนาะแม่เนาะ
มันแค่รักษาอาการคือระงับแป๊บเดียวพอหมดฤทธิ์ก็ต้องหาต่อ
อ๋อคือแล้วก็คุณหมอก็เริ่มมีการนัดจะผ่าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ เดี๋ยวไปบางที2 อาทิตย์พอหมดฤทธิ์ยาก็ไปพอนั่นแล้วก็ต้องไปอยู่ตลอด
แล้วพอจากหลังจากนั้นเป็นยังไงแม่พอลูกชายเริ่มมาแนะนำสารสกัด2ตัวนี้ตอนแรกไม่กล้ากินใช่ไหมไม่อยากกิน
ใช่
เพราะอะไรคะแม่
มันแพง <laughs> แล้วว่ามันแพง
มันแพ้ใช่ไหม คะแล้วทำไมถึงตัดสินใจทานคะแม่
คือลูกให้กินแล้วตอนนี้บอกว่าถ้าไม่กินแม่ถามไอ้ลูกถามว่าถ้าแม่ผ่า แม่จะลำบากยิ่งกว่านี้หลายเท่าแล้วแม่ต้องเปิดใจลองกินดู ใช่
ลองกินดูเนาะ
ลองกินดูก็
เฮ้ยมันเป็นไงแม่
มันยังไม่ได้5 วันอ่ะ เรา3 วันก็รู้สึกว่ามันคลายมันดีขึ้น
มันเบาขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมแม่
ใช่ใช่
กินไป3วันแล้วรู้สึกดีขึ้นแล้วตอนไหนเริ่มแบบว่าไม่ใช้ walker แล้วคะตอนไหนเริ่มปล่อยมือได้แล้วคะ กินไปประมาณกี่เดือนได้แม่
เรา สาม
3เดือนใช่ไหมคะ
3 เดือนกว่าๆใช่ใช่
เริ่มเดินได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ อ๋อ
เริ่มปล่อย walker เริ่มเดินเอง
เข่าแม่หลับเป็นไงมั่ง
เวลายืนนานๆก็ไม่ปวดแล้ว
อ๋อเมื่อก่อนจะปวดเลยใช่ไหมแม่
ใช่เวลายืนนานๆยืนนานๆแล้วมันปวดแล้วมันเมื่อย แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลย
ดีขึ้นเยอะเลยนะคะใบไผ่อยากจะให้คุณแม่ฝากนิดนึงค่ะสำหรับคนที่เป็นโรคนี้อยู่อะค่ะ
ให้ดูจากแม่
ดูจากแม่เป็นหลักเนาะ
แล้ว ก็เปิดใจลองรับประทานดูแม่เป็นมากจนเดินไม่ไหวอ่ะจนแบบว่าไปหาหมออาทิตย์สองอาทิตย์อาทิตย์สองอาทิตย์ต้องหาหมอประจำแล้วตั้งแต่ปีใหม่มาเรื่อยมายังไม่เคยเจอหมอเลย
ว้าวถือว่าสุดยอดมากเลยนะคะ
สำหรับท่านที่มีอาการปวดหลังนะปวดเอวร้าวลงขานะครับอย่าเพิ่งท้อใจอย่าเพิ่งหมดหวังนะครับวันนี้เนี่ยเรามีตัวช่วยที่เป็นการดูแลแบบตรงจุดตรงวิธีมากที่สุดแล้วนะครับวันนี้นะครับจะมีอยู่2ตัวที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับที่จะไปช่วยนะครับในการฟื้นฟูแบบตรงจุดเลยเวลาที่พ่อแม่นะครับไปดูแลมาหลายเรื่องอาจจะไปกินมาหลายอย่างแล้วมันยังไม่ดีขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าไม่ใช่แปลว่าสารอาหารอันนั้นไม่ดีไม่ใช่นะครับแต่แค่มันเป็นสารอาหารที่มันไม่ได้รักษาตรงจุดเท่านั้นเองถ้ามารักษาตรงจุดเราต้องดีขึ้นนะครับวันนี้จะมีอยู่2ตัวที่อยากจะแนะนำนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นสารสกัดที่เข้าไปช่วยฟื้นฟูเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนนะครับซึ่งเวลาที่เราเป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมแปลว่าหมอนรองกระดูกเราครับมันเป็นกระดูกอ่อนนะครับซึ่งในร่างกายเราจะมีกระดูกแข็งกับกระดูกอ่อนถูกต้องไหมครับคราวนี้พอกระดูกอ่อนเราเสื่อมนะครับหมอนรองกระดูกยุบตัวหรือมันปริ้นออกมากดทับเส้นประสาทตัวนี้ครับมันจะไปช่วยสร้างเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนขึ้นมาใหม่ซึ่งตัวนี้ครับก็คือคอนไดตินธรรมชาติจากจมูกปลาแซลมอนเป็น trademark นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ทำไมต้องใช้จมูกปลาแซลมอนคุณแม่ ตัวนี้นะครับมันเป็นคอนดรอยตินชนิดเดียวกับในร่างกายของมนุษย์ เพราะเวลาที่เรากินเข้าไปอ่ะมันจะดูดซึมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ 1 เม็ดก่อนนอน ลดอาการปวดได้นะครับ ลดอาการปวดตามข้อ ปวดเอว ปวดเข่านะครับ ดูแลได้หมดเลย เพราะมันเป็นการลดความเสื่อมของกระดูกอ่อนนะครับ ส่วนตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวฟื้นฟูเส้นประสาทครับ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่มีอาการปวดร้าวลงขา ปวดร้าวลงสะโพก ยิ่งเดินยิ่งปวด กล้ามเนื้ออ่อนแรง ขับถ่ายลำบาก อันนี้แปลว่าเส้นประสาทเราเสียแล้วนะครับ เส้นประสาทเสียต้องฟื้นฟูเส้นประสาท ตัวนี้จะมีสารสื่อนำประสาทนะครับ ที่มันจะเข้าไปช่วยกระตุ้นนะครับ ให้เส้นประสาทเราคืนตัว อาการปวดต่างๆ ตรงนั้นนะครับ อาการปวดร้าวลงขาที่เคยบอกมันจะดีขึ้น ประมาณ 1 เดือนแรกนะครับ คุณพ่อคุณแม่จะสามารถรับรู้ได้เลยว่าอาการเราดีขึ้นในชุดนี้นะครับ